น้ำมวยอ่ะ
นี่ถึงแล้วนะครับ เขากระโจม
สภาพกูอย่างที่อ่ะ หายไม่ดูหีรู้แต่อะไรเลย
ไอ้แก้วฝุ่นเต็มรถเลยเนี่ย
เยอะเหมือนกัน เป็นไงบ้างครับ รถคุณเป็นไงบ้าง คุณป๊อก
ไหวอยู่เว้ย ไอ้เหี้ยเครื่องสามพันเขามันเร็วสามพันเขามันเร็ว เอาอยู่
ไปลูกพ่อ
ไทเกอร์เอาอยู่ เอาอยู่คันนี้เอาอยู่
เพราะว่าลูกพ่อ
ติ๋ม นี่ติ๋ม
<laughs> ทะเบียนหายครับ ลุยน้ำ
ไปมึงจะขี้ไม่ให้เหรอไอ้แจ๊ค
เอาไม่ลงทางเดิมวะ
หาย ทะเบียนหายเลย
น้ำเปล่าเลยน้ำเปล่าอ่ะ
นี่เราอยู่สุดเขตแล้วนะครับผม
ก่อนหลัง
บนสุดเขากระโจม สวยมาก
เหี้ยต้องถอดแว่นเหงื่อตกกันตอนแรกอ่ะไอ้เหี้ยเอ้ยเหงื่อเต็มแว่นเลยค่ะ
นี่ครับต้องลากขึ้นมาขึ้นไม่ได้คันนี้กำลังไม่พอ นี่สลิงอยู่ครับ
สามพัน
นี่
ดีเซลเทอร์โบสามพัน
ส่วน คันนี้ขับสองขึ้นมาสบายๆครับ นี่ขาลงจะเป็นสุรเชษฐ์ พร้อมไหม
พร้อม
ทางขึ้นทางขึ้นเป็นไง
พร้อมมาก ทางขึ้นก็โหดโหดใช้ได้โหดใช้ได้
แล้วนี่แต่งตัวเฮียเนี่ย
สัตว์เดี๋ยวไข่ออก
เล่นน้ำมาเหรอ
เล่นน้ำเล่นน้ำ
ตอนนี้เรากำลังจะลงไปน้ำตกผาแดงนะครับผม แต่เดี๋ยวผมขอไปขี้แป๊บนึง
เหี้ยที่โกงไอ้สัตว์